คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้มีความรุนแรง และมีภาพซึ่งอาจกระทบจิตใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
แล้วเจ้า Crossed เคลีนก็ได้หัวเราะเยาะเรื่องที่เอ็ดลีนได้ทิ้งเธอไปให้อยู่กับพ่อเพียงลำพัง เธอรู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมาก แต่ทว่าโจเซฟก็ไหวตัวทันได้ทำการผลักเธอ เอาเธอทุบกับกำแพง และโจเซฟก็ได้แพร่มว่าฉันคือผู้น่าสงสารจากพระเจ้า ทุกสิ่งที่ทำไปเป็นเพราะพระประสงค์ของท่าน ก็ตามที่กลุ่ม Crossed ที่อยู่ณจุดที่เอ็ดลีนกำลังเฝ้ามองอยู่นั้น ก็ได้ถูกพวกมันยึดไป และมันก็ได้ทำลายเมืองนั้นทิ้งซะ เอ็ดลีนเธอถูกจับมาขังไว้ที่ห้องขัง แม่ของเธอก็ได้พูดขอโทษที่แม่ของเธอไม่ได้เก็บกวาดที่นี่ก่อน และแม่ของเธอก็ได้นำอาหารมาให้ เธอจึงได้พูดคุยกับแม่ว่าแม่รู้ใช่ไหมว่าพ่อเขาทำอะไรแบบนี้ เขาข่มขืนเคลีน และจะทำให้น้องกลายเป็นแบบนั้นอีก แม่เธอก็ได้พยายามให้เธอใจเย็น และบอกว่ามันเป็นความผิดของเธอเอง แต่แม่เธอนั้นก็ยังคงศรัทธาตัวโจเซฟผู้เป็นพ่ออยู่ และไม่อยากให้เรื่องมันบานปลายมากกว่านี้ โดยเธอเล่าว่าเคลีนเข้าไปอยู่ในกรงพร้อมกับเจ้าสัตว์ร้ายนั่น พอเวลาต่อมาพ่อผู้ชายพยายามจะช่วยแยกตัวของพวกเราออกไป แต่ว่ามันก็สายเกินไป และเธอก็ได้ถามว่าเอ็ดลีนจะกลับมาทำไม พอฤดูใบไม้ร่วงเข้ามา เด็กในท้องของเคลีนก็จะคลอด และลูกก็ไม่ต้องมาเห็นภาพอะไรแบบนี้ แต่เธอก็ตอบกลับไปว่าแม่ก็เห็นอยู่นี่ เคลีนพยายามจะฆ่าตัวตายเพราะพ่อข่มขืนเธอมาหลายรอบแล้ว และแม่ก็ปล่อยให้เขาทำ แต่แม่ของเธอก็ยังมาอ้างว่ามันคือความรักของผู้เป็นเจ้า แล้วปล่อยให้น้องช่วยชีวิตเด็กเอาไว้ ซึ่งดูจากท่าทางแล้วเนี่ยแม่เธอเนี่ยจะโดนล้างสมอง แม่เธอกำลังหลอกอยู่ตัวเองอยู่ ว่าโจเซฟคือผู้สงสารของพระเจ้า แต่เอ็ดลีน ก็พยายามกล่อมแม่ ให้แม่นึกถึงความเป็นจริง ให้ตาสว่างในสักที แม่ของเธอได้บอกว่านี่คือโลกใบใหม่นะเอ็ดลีน พระเจ้าต้องการจะทำความสะอาดโลกใบนี้ พระองค์ได้แนะแนวทางให้กับพ่อ การเป็นผู้น่าสงสารจากพระเจ้าต้องเข้มแข็ง จนกว่าวันนั้นจะมาถึง เอ็ดลีนจะได้สวนกลับไปว่า แล้วพระเจ้าได้พูดกับเขาไหม ก่อนเขาข่มขืนเอมิลี่ และระหว่างนั้นเองก็มีคนในกลุ่มได้ควบม้าออกมา และตะโกนหาโจเซฟ จากนั้นโจเซฟก็ได้มาที่ห้องขังของเอ็ดลีนบ่นกับเอ็ดลีนว่า ฉันน่าจะต้องชื่อแกว่าลิลิตนะ ฉันสั่งให้แกไปอยู่ที่จุดประจำการ ตอนนี้พวกปีศาจนั้นกำลังมาที่นี่ มันสายเกินไปที่จะล่อพวกมันออกไปจากที่นี่ สดให้พระองค์มองมายังที่พวกเรา และทำให้พวกมันมองไม่เห็นพวกเราด้วย เธอจึงได้สวนกับโจเซฟว่าหนูสนให้มันฆ่าพวกเราทุกคนนี่แหละ และเธอก็ทำการสบถด่าว่าพ่อของเธอมันไอ้แก่โรคจิต แล้วก็บอกยินดีด้วยนะพ่อ เพราะสร้างโลกที่พ่อจินตนาการไว้สำเร็จแล้ว พ่อนี่แหละ คือพระเจ้าของที่นี่ ทางด้านฝั่งนั้นเอง พวก Crossed ก็เริ่มเข้ามาใกล้ที่หมู่บ้านทุกที โจเซฟได้ฟังนั้นจึงไม่พอใจที่ทำการซัดหน้าเอ็ดลีนไปอีกรอบหนึ่ง และทันใดนั้นโจเซฟก็ทำบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนเคลลี่กำลังจะโดน ทางฝั่งนิวอีเดนนั้นก็ได้เกิดเรื่องวุ่นวายเข้า สมาชิกทุกคนได้รีบไปหยิบอาวุธมา เพื่อทำการปกป้องที่นี่ และขณะนั้นเองสมาชิกทุกคนในนิวอีเดน ก็ทำการยิงสกัดเอาไว้ ซึ่งพวกเขาได้ทำการใช้ไฟ แต่ทว่าพวกมันก็ยังคลุ้มคลั่งโผล่มา ขณะนั้นเอง ระหว่างที่จังหวะชุลมุน แม่ก็ได้มาเห็นบางอย่างที่โจเซฟกำลังทำบางอย่างกับเอ็ดลีนอยู่ เธอจึงรีบเข้าไปห้าม และได้ทำการช่วยเอ็ดลีนเอาไว้ ออกไปจากที่ห้องขัง และจากนั้น เธอก็ได้เข้าไปคุยกับโจเซฟ และทำการล็อกห้องขังเอาไว้ ให้เธอกับโจเซฟอยู่ด้วยกันสองคน โจเซฟพอใจที่เธอทำอะไรแบบนี้ แม่ของเธอนั้นก็หมดความอดทนแล้ว จึงได้หยิบขวดโหลที่มีเชื้อไวรัส Crossed ออกมา และได้สั่งให้เอ็ดลีนและครอบครัวทั้งหมดหนีออกไป และเธอจึงตัดสินใจเอาสารคัดหลั่งของตัว Crossed นั้นมาเททั่วตัวของเธอ ไม่กี่วินาที เธอกลายเป็นพวกมันไปแล้ว และจึงได้ทำการฆ่าโจเซฟจังหวะนั้นเองเคลีนได้รีบวิ่งหนีออกมา เธอเห็นพวก Crossed เริ่มเข้าใกล้ทุกที ในขณะที่เธอกำลังจะโดนฆ่าอยู่นั้น เคที่ก็ได้โผล่มาช่วย และจากนั้นเอ็ดลีนก็ได้ทำการขอบคุณ และได้บอกว่าทางทิศเหนือของหุบเขายังมีทางออกอยู่ หวังว่าพวกเราจะหามันเจอนะ และจังหวะนั้นเองเอ็ดลีนก็ได้ทำบางสิ่งบางอย่าง ก่อนที่จะออกไป เธอได้ทำการยิงเคลีน เพื่อให้เธอพ้นทุกข์ และเธอก็รู้สึกเสียศรัทธากับพระเจ้าตั้งแต่วันนั้น ถ้าฉันไม่ทำตัวแบบนั้น ฉันไม่รู้ว่าฉันคงตายไปแล้ว เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นมันไม่เกี่ยวกับพระเจ้าอะไรเลยสักนิด มีไอ้ชั่วบางตัวมันสร้างสัตว์ร้ายพวกเหล่านี้ขึ้นมา และเปลี่ยนโลกใบนี้ ฉันต้องพยายามมีชีวิตอยู่ต่อไป ไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตาม เพื่อฉัน เพื่อฮันนาเพื่อเมอร์รี่ เพื่อเอลิ และโจเซฟกับแมทธิว เพื่อครอบครัวของฉัน ฉันเลือกที่จะมีชีวิตต่อไป หลังจากที่พวกเธอหนีออกมาจากนิวอีเดนได้ พวกเธอก็ได้เห็นกับกลุ่ม Crossed ประมาณ 15 ตัว เธอเรียกมันว่าพวกฝูงห่าน ฝูงห่านที่มีจำนวนมากกว่า 15 ตัวขึ้นไป มันมักจะลดจำนวนลงอย่างรวดเร็ว ด้วยตัวของมันเอง พวกเราจึงตระหนักได้ว่าเราควรจะรอเวลาให้นาน พอที่พวกมันจะฆ่ากันเอง ซึ่งนั่นแหละ ที่มันมักจะได้ผลดี แต่พวกเราก็สังเกตมันอยู่เรื่อยๆ และเมื่อบริเวณแถวนั้นไม่มีผู้คนอยู่รอบๆตัว พวกมันก็แต่เดินไปเดินมาเหมือนกับไอ้โง่ นี่เป็นสิ่งที่เราต้องพูดคุยกัน ใช่แล้วสักวันหนึ่ง พวกมันคงน่าจะทำลายกันเอง แต่เวลานั้นมันยาวนานนัก เว้นแต่ว่าเราจะร่วมด้วยช่วยกัน เรามีคนที่สู้ได้อยู่ประมาณ 8 คน ไม่นับรวมเด็กน้อยเอลินะ ฉัน ฮันนา เมอร์รี่ แจ็ค และเคท พวกเราเป็นพวกกลุ่มหลัก เรารับผัวเมียคู่หนึ่ง ชื่อลิซ่ากับมาร์ค พวกเขาเป็นคนดี ลูกของเขาตายเมื่อตอนที่ศูนย์รับเลี้ยงเด็กถูกบุกรุกทำลาย ส่วนเด็กคนนี้มีชื่อว่าเจโท อายุ 18 ปี จริงๆ ฉันก็ไม่รู้หรอกนะ ว่าเขามีชีวิตรอดมาถึงตอนนี้ได้ยังไง จนมาเห็นเขาได้ใช้ปืนไรเฟิล เป็นกลุ่มที่ยอดเยี่ยมมาก แล้วเสียคนเพียงคนเดียว จากการบุกรุก จากการบุกฆ่าพวกมันสองครั้ง นี่คือโรเจอร์ เขาเป็นหนึ่งในสาวกเก่าของพ่อ ถ้าให้ฉันพูดตามความเป็นจริงคือ เขาไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่ ส่วนที่แย่ที่สุดคือข้อธรรมะของเราหายไปจากทั้งหมดที่เรามี ตอนนี้เหลือแค่ม้า6ตัว ม้าคือทุกสิ่งทุกอย่างของพวกเรา เราขาดพวกมันไปเราคงตายไปแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ถ้าเกิดฉันไม่มีเคสขึ้นมา เคสเป็นมือขวาของฉัน และคอยช่วยเหลือทุกอย่าง เคสนางโคตรเจ๋ง ฮันน่าไม่ได้ฝึกยิงปืนเพื่อที่ช่วยเหลือตัวเอง แต่เธอก็คอยดูแลเอลิและไม่เป็นนางโง่แบบเดิมอีกต่อไป ส่วนเมอร์รี่ใช้ปืนไรเฟิลเก่งเหมือนเป็นเรื่องธรรมดา พวกเราทำการขีดค่าบนเข็มขัดตามจำนวนฝูงห่านที่เราจัดการได้ หลังจากที่นิวอีเดนได้ล่มสลายลง มันเป็นเวลา2 เดือนแล้ว ที่เราหนีจากพวก Crossed จากนั้นพวกเราก็เดินทางออกมาจากมอนทานา และดาโกตาเพื่อเดินทางมุ่งมายังประเทศแคนาดาพวกเราได้ยินข่าวลือมาว่ากองกำลังของทหารแคนาดาได้ฆ่าพวก Crossed แล้วทำการตรึงกางเขนไว้ตรงชายแดน แล้วทำการตรึงกำลังไว้ตรงชายแดน แต่เราก็ไม่เห็นใครสักคนเลย หรือว่าแคนาดาจะไม่มีกองทัพเลยอย่างนั้นหรือ ในช่วงกลางฤดูร้อน ตัวฉันเริ่มวิตกกังวลว่าพี่ชายของฉัน แมทธิวและโจเซฟ ในไม่ช้า พวกเขาจะต้องกลับไปยังที่บ้านนิวอีเดน พวกเขาฉลาดพอที่รู้ทันทีว่าพ่อและแม่ของพวกเขาได้ตายไปแล้ว แต่ใครจะรู้ล่ะว่าเขาจะหนีออกมาจากที่นั่นยังไง ฉันอาจจะหาพวกเขาไม่เจออีกต่อไป ในตอนเช้ารุ่งขึ้น เอ็ดลิน เธอได้พูดคุยกับเคท ฉันหวังว่าพวกเราจะสวนทางกับแมทธิวที่เนบราสกา เดินทางไปกันต่อก่อนที่โจเซฟจะกลับไปถึงนิวอีเดน เธอคิดว่าไงล่ะเคท เคทเธอได้บอกว่า ฉันรู้สึกว่าเธอเครียดมาหลายอาทิตย์แล้วนะ เอ็ดลิน บางทีฉันว่าตอนนี้ เธอควรเลิกหน้านิ่ง คิ้วขมวดได้แล้ว แต่ฉันก็สนับสนุนเรื่องนี้นะฮันน่าก็เลยถามว่าไม่คิดจะถามความเห็นเธอเลยเหรอ แล้วเธอก็รู้สึกไม่พอใจ ถึงบางทียอดหญิงอย่างเคทอาจจะเห็นด้วยก็ตาม แต่กรณีนี้ เธอไม่เห็นหรอว่าตอนนี้พวกเรากำลังลำบาก ที่นี่มันปลอดภัยกว่าที่ไหนๆ และพวกเราก็ยังมีเด็กทารกอีก เราจะต้องเตรียมอาหาร พร้อมรับมือกับฤดูหนาวที่มาอีกไม่เอาน่าเอ็ดลีน ทุกอย่างที่นั่นมันจะเลวร้าย อดีตมันจะกลับมาฆ่าฉัน เอ็ดลีนก็ตอบว่าเธอจะรออยู่ที่เกวียนกับเอลี่และเมอรี่ พวกเราจะเตรียมผ้าห่มสำรองไว้สำหรับรองหลังเธอ และเคที่จึงได้ออกจากเต็นท์เพื่อไปเตรียมของไว้ ซึ่งจังหวะนั้นเองฮันน่าก็ยังคงเถียงกับเอ็ดลีนอยู่ว่าถ้าเธอไปฉันต้องอยู่ที่นี่ เจโทก็ต้องอยู่ที่นี่ด้วย เขากับฉันคบกันอยู่ เอ็ดลีนจึงได้สวนกลับไว้ว่า เธอจะทำตามที่ฉันบอก หรือเธออยากจะโดนล่ามโซ่ใส่กุญแจมือติดไว้กับเกวียน ซึ่งเคที่ก็ไม่พอใจนัก ซึ่งฮันน่าก็ไม่พอใจนัก แต่ถึงเธอจะยินดีหรือไม่ก็ตาม ฮันน่าก็ต้องยอมรับมัน และเธอก็พูดกับเอ็ดลีนเลย ตลอดเวลาที่เราเดินทางกัน สัปดาห์ต่อมาพวกเราข้ามไปทางใต้ของดาโกต้า และมุ่งหน้าไปยังทางเนบราสกาที่ที่เราหวังว่าจะได้เจอกับแมทธิว แต่มันมีบางอย่างดักรอเราอยู่ก่อนหน้าแล้ว หลังจากที่เธอนั้นกำลังดูแผนที่อยู่นั้น ก็มีคนบอกเธอว่ามีบางอย่างรถ3คันได้พุ่งตรงเข้ามาและล้อมพวกเธอเอาไว้ และหัวหน้ากลุ่มของกลุ่มนั้นก็ได้เปิดตัวออกมา เขาชื่อว่าแฮร์ริส ซึ่งเขาติดตามพวกเธอมาตั้งแต่ตรงหุบเขาแล้ว ซึ่งแฮร์ริสหัวหน้ากลุ่มก็พยายามเจรจาให้เอ็ดลีนยอมมอบม้าให้เดี๋ยวนี้ซะ แจ็คก็ได้พูดว่าพวกมันต้องการม้านะเอ็ดลีน เอ็ดลีนก็ได้บอกว่าแต่ถ้าเราลงจากม้าไปก็เหมือนกับตายทั้งเป็นเลยนะแจ็ค แจ็คก็ได้บอกว่าแต่เรามีเด็กๆกับผู้หญิงอยู่ที่นี่นะ นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมฉันถึงนายไว้ คิดว่านายจะปกป้องพวกนี้ได้สักกี่น้ำ แฮร์ริสก็พยายามเจรจาและเริ่มทำการบังคับขู่เข็น แจ็คก็พยายามเจรจาว่าฉันว่าพวกเราน่าจะมาช่วยกันสู้กับพวก Crossed นะ ไม่ใช่มาปล้นกันเองอะไรแบบนี้ จังหวะนั้นเองเมอร์ลินเห็นท่าว่าไม่ดี จึงได้ทำการแอบเอาหยิบปืนไรเฟิลออกมา และจึงได้ทำการเปิดฉากยิงทันที และจังหวะนั้นเองกระสุน ที่เมอร์ลินได้ยิงไปนั้นก็ได้เข้าไปที่คอเฮริส และทั้งสองก็เปิดฉากปะทะกัน ต่างฝ่ายต่างยิงแลกกระสุนของกันและกัน ม้าของเคสถูกยิงจึงทำให้เธอตกม้า แต่ทว่าแจ็คก็ได้คว้าตัวเธอเอาไว้ และรีบพาเธอมุ่งหน้าไปที่เกวียน และพวกมันก็ทำการยิงม้าของเจโทร แต่ทว่าฮันน่าก็ทำการยิงสวนกลับไป ปรากฏว่ากระสุนที่นัดนั้นที่ยิงถูกที่หน้าท้องเจโทรเข้า และจังหวะที่เอ็ดลีนกำลังถูกพวกมันไล่ล่าอยู่นั้น ก็มีรถคันหนึ่งเหมือนพยายามจะมาชนที่ลิซ่า แจ็คเห็น แจ็คไม่รอช้า จึงได้ทำการยิงสวนไปที่รถคันนั้น เมอร์ลินก็ได้ทำการช่วยเหลือเขาเช่นกัน โดยการยิงไปที่คนขับรถ แต่ทว่าจังหวะนั้นเอง แจ็คก็พลาดท่า ถูกพวกมันยิงเข้าไปที่ท้องเต็มๆ แจ็คไม่รอด และลิซ่าก็ถูกยิงไปที่สะโพก มันพยายามต้องการม้าต่อให้จะเหลือสักตัวเดียวก็ตาม ทางฝั่งเอ็ดลินเอง ที่ทำการแยกตัวออกไปที่ทางภูเขานั้น เธอได้บอกกับโรเจอร์และก็เคทว่านายสองคนไม่ต้องทำมันหรอกพยายามตามหาโจเซฟกับแมทธิวให้เจอ และฝากบอกเดี๋ยวนี้ว่าฉันรักพวกเขามาก และเธอก็ทำการควบม้าของเธอจัดการพวกนั้น แต่ทว่ามันก็ได้ทำการยิงขาม้าของเธอทำให้ม้าของเธอเสียหลัก และทำให้เธอนั้นตกจากหลังม้า และจู่ๆก็มีกระสุนปริศนายิงไปที่คอชายคนนั้น พอเธอเห็นเธอถึงกับยิ้ม นั่นคือแมทธิว และโรเจอร์กับเคทก็ไม่รอช้ารีบมาสมทบจากฝ่ายเสียเปรียบ กลายเป็นว่าพวกเขาทั้งหมดกลับเป็นฝ่ายได้เปรียบอีกครั้ง และได้ทำการจัดการพวกที่เหลือ แมทธิวกลับมาและได้ทำการทักทายเอ็ดลีน รู้สึกเหมือนผ่านมาเป็นร้อยปีเลย เธอรู้สึกดีใจมาก เธอขอบอกความจริงแล้วกันว่านี่เป็นครั้งแรกที่รู้สึกมีความสุขที่สุดในชีวิตขนาดนี้ ถึงแม้ในเวลาต่อมา เธอจะต้องจัดการกับขาที่หักของเธอ ส่วนมาร์คก็ได้ตายไป และเจโทกับลิซ่าก็ได้รับบาดเจ็บ ทางส่วนลิซ่าร่างกายได้รับแรงกระแทกอย่างรุนแรง ม้าครึ่งหนึ่งของเราตายหมด พวกมันได้เติมเต็มช่วงชีวิตที่ลำบากและผิดพลาดของฉัน แต่เรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดก็คือ พวกเราไปขัดขวางโจเซฟไม่ทันก่อนที่เขาจะไปถึงนิวอีเดน และนี่ก็คือที่เราได้พบกับแม่อีกครั้ง